สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับ มาสค์ไรเดอร์ในเรื่องริวคินะครับ ว่าตัวไหนเก่งที่สุด ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยกับริวคิร่างสีดำตอนที่มันยังไม่ทำสัญญานะ บอกเลยครับว่าร่างนี้ ผมให้เลยกระจอกมาก นะ คือไม่มีหาอะไรเลยนะร่างนี้เปิดมา โดนตืบ ต่อมาเป็นร่างสีแดงหลังจากทำสัญญากับมังกรดาร์คเวเดอร์ ส่วนตัวผมว่าก็ไม่เก่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับกากอะไรขนาดนั้นนะ อืม ก็อยู่ที่เฉยๆกลางๆ ส่วนต่อมาคือไนท์ไนท์นี่ส่วนตัวผมผมว่าเก่งเลยแหละ นะ ส่วนตัวผมว่าให้เก่งมาก เอ่อร่างสุดยอดของสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ที่หลังแล้วกัน ขอใส่ไรเดอร์ให้หมดก่อน นะ ตัวนี้คือฟิชเซอร์ ส่วนตัวผมว่ามัน เก่งนะ แต่ว่าด้วยความที่มันโดน อ่าเลนเนี่ย เอาดาบฟันเข็มขัด แล้วก็ตายง่ายไปหน่อยนะ โดนปูแดก ก็เลยให้อยู่ที่เฉยๆไปก่อน แต่จริงๆตัวนี้มันน่าจะเก่งแล้วแหละ ถ้ามันไม่พลาดโดนฟันเข็มขัดพังก่อนนะนะ ตัวต่อไปโอจา โอจานี่ผมบอกเลยว่าเก่งมาก เรื่องนี้คือ ผมให้เก่งเลยแหละ เก่งมากๆเลยแหละโอจา โฟด้า โฟด้านี่ส่วนตัวผมว่า อ่า ท่าไม้ตายของมันนี่โหดมากเลยนะ ทำลายล้างทุกสิ่ง แต่ถามว่าเก่งมากไหม ผมว่ายังไม่ถึงขั้นเก่งมาก ผมให้อยู่ที่เฉยๆแล้วกัน นะ แต่ชอบทำไม้ตายของไอ้ตัวนี้มันดี โฟด้า ถล่มแม่งหมดอะ ต่อมาไลอา ไลอาส่วนตัวนี่ผมว่าตัวนี้มัน เอ่อ ให้ไว้ที่ไม่เก่งดีหรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่ถึงกับไม่เก่งนะ อยู่ที่กลางๆอะนะ ไม่ได้ไม่เก่ง แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไร อยู่ที่กลางๆ เอ่อ ตัวต่อมาเป็นโอจาร่างที่กำลังจะตาย โอ้โห นี่ต้องจัดด้วยไหมเนี่ย หืม จริงๆจะไม่จัดก็ได้นะ เพราะว่ามันก็จะตายแล้วร่างสีเทา แต่ว่า ไหนๆเขาก็ใส่มาแล้วก็ <laughs> อยู่ที่กระจอกไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันก็จะตายแล้วไง อ่าฮะ ส่วนตัวต่อมา อันนี้อะไรมาเนี่ย อากิโตะ ภาพในนิมิตของชินจิอะไรวะเนี่ย มันมีด้วยเหรอเนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังแล้วกัน ต่อไปคืออะไร ไอตัวนี้ไก ไกนี่ส่วนตัวผมให้เก่งนะ เก่ง ส่วนตัวผมให้เก่งเลยตัวนี้ อันนี้ไทเกอร์ ไทเกอร์นี่ก็ถือว่า เก่งมากเลยล่ะตัวเนี้ย อืม ชอบทำให้ทันมันเหมือนกันนะ ตัวนี้ เพราะ อ่า เรียกไอ้ตัว monster มาลากศัตรู อืม ทำให้ตานี้ผมชอบ ไอ้ตัวต่อไปเอาเป็น Alternative แล้วกัน เดี๋ยวนะ Alternative Alternative ผมให้อยู่ระดับเฉยๆแล้วกัน ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้กากเหมือนเดิม อันนี้ Alternative ร่างอัปเกรด ก็เฉยๆเหมือนกันนะ ส่วนตัวผม อืม ให้พอๆกับร่างเดิมมันเลย เอ่อ ตัวนี้ไรเดอร์อะไรจำไม่ได้แล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันจะชื่ออาร์บิทนะ ผมมาในดีเคท ส่วนตัวก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมาก อืม แต่ก็ไม่ถึงกับกากกระจอกเหมือนไอ้ข้างล่างนะ ตัวอะ ต่อไปเอาเป็นอากิโตะในภาพนิมิตของชินจิแล้วกัน กระจอกครับ ไม่ได้ทำหาอะไรเลย เป็นแค่ภาพนิมิต อืม อันนี้โอจาร่างเฟอร์ไวให้ไปเลยครับ เก่งมาก กระทืบโอดินได้สบาย อืม โอดิน โอดินนี่ผมให้อยู่ที่เก่งนะ ไม่ถึงกับเก่งมาก อืม เพราะว่า ตายโง่ไปหน่อย แค่นั้นเอง ตายโง่ไปหน่อยเลยให้แค่เก่งเฉยๆ อ่า ต่อมาริวงะ บอกเลยว่าเก่งโคตรๆเลยครับตัวนี้ เก่งกว่าริวคีแบบ แน่นอน ตัวต่อมาเวอร์เด้ที่ผมมาในภาค The Movie อืม เฉยๆนะตัวนี้เฉยๆผมไม่ได้ว่าเก่งอะไรมาก เออ ต่อไปก็คือ ไอ้ตัวนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่าจะชื่อ Emperor นะ อืม ส่วนตัวผม ผมว่ามันไม่ได้เก่งอะไรอะ ส่วนตัวชอบท่าไม้ตายมาเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเรื่องความเก่งดิผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นี่ ต่อไปก็มาร์เดอร์ฟาร์ม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มองว่า ไม่เก่งนะตัวนี้ อ่า ให้อยู่กับ Emperor เลย ต่อมาก็คือริวคิร่างเฟอร์ไว ส่วนตัวนะ ผมชอบร่างนี้ เพราะว่าหนึ่งคือมันเท่ สองคือตอนเปิดตัวตอนแรกเนี่ยแม่งโคตรจะเท่เลย แต่ถามว่าเก่งมากไหม ไม่ได้เก่งมาก แต่ส่วนตัวผมว่าเก่ง อืม ไนท์ร่างเฟอร์ไว ไม่ต้องอะไรเยอะเลยครับ เก่งมากตัวนี้ นะ เก่งกว่าริวคิร่างเฟอร์ไว ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับจัดอันดับ tier list มาสไรเดอร์ทั้งหมดในเรื่องริวคิ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ